สวัสดีครับ วันนี้มาทำคลิป ที่มีรูป ราชสีห์อยู่ข้างหลังนะครับ มาสื่อความหมายเกี่ยวกับอะไร มาสื่อความหมายเกี่ยวกับ มันมีนิทานสมัยผมเป็นเด็กนะฮะเรียนหนังสือ เรื่องราชสีห์กับ หนูนั่นเอง หนูจะเป็นตัวช่วยราชสีห์ที่ติดบ่วง นะครับ เสือติดบ่วงอยู่ มีหนูตัวเดียวตัวเล็กๆตัวจิ๋วๆเพียงตัวเดียวนั่นเอง สามารถช่วยราชสีห์ได้ ซึ่งราชสีห์มีฐานะเป็นเจ้าป่า นะฮะดูแลป่าทั้งหมด นะอันนี้เราเข้าใจกันอยู่แล้วนะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าทำ พลาดอะไรไปติดบ่วง ติดบ่วงก็คือ ก็เรียบร้อยหมดอิสรภาพนั่นเอง ทีนี้มีหนูตัวหนึ่ง มาอาสาช่วยนะครับโดยจะกัด เชือกให้เพื่อจะได้เป็นอิสระ นะ ในทำนองเดียวกันนั่นแบบนี้ ก็จะเทียบให้เห็นว่า ราชสีห์เนี่ยเหมือนกับ ประเทศไทยนั่นเอง นะประเทศไทย มีปัญหา ติดบ่วง ก็คือประเทศไทยนี่ติดกับดัก ของตัวเองก็คือราชสีห์เนี่ย เดินไปเดินมาทำตัวเองไปติดบ่วงนั่นเองอ่ะก็คือประเทศไทยก็ มีปัญหาของประเทศไทยเองที่ ติดกับดักของประเทศตัวเองที่สร้างขึ้นมา อันมาจากรัฐธรรมนูญนั่นเอง รัฐธรรมนูญ มีกฎระเบียบ นะฮะที่มันทำให้ต้องติด บ่วงของตัวเอง นะรัฐธรรมนูญบวกกับ นักการเมือง ทำให้ติดบ่วง นะ เพราะรัฐธรรมนูญก็ไม่เคารพหลักสัจธรรมในการปกครอง10ข้อนั้นไม่เคารพ เมื่อไม่เคารพ ก็ต้อง มีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นนั่นเอง นะแล้วประเทศไทยแล้วก็ติดบ่วง นะมา ถึงแม้จะออกจากบ่วงนี้ไปติดบ่วงอื่นมันก็เหมือนกับเหตุการณ์บ้านเมืองที่ จบเหตุการณ์นี้แล้ว อีกสักพักก็จะมีเหตุการณ์ใหม่ให้เราติดกับดักของตัวเองนั่นแหละครับ ไม่ต่างกับอาการติดบ่วงนั่นเองนะ แต่ที่นี้จะมีผู้ที่มา อาสาแก้ก็คือหนูตัวเล็กๆนั่นเอง บอกราชสีห์ว่าอย่าเพิ่งตะปบหรือว่าทุบหรือกัด นะ เนื่องจากรำคาญ แต่ขอให้ เปิดโอกาสให้หนูได้กัดเชือกนะ กัดเชือกก็จะหลุดออกจากบ่วงนั้นแล้วเป็นอิสระ อันนั้นแหละครับเป็นเรื่องที่ ต้องมายืนที่ ตรงนี้นะที่มี sculpture ของราชสีห์ กับคนคนหนึ่ง ซึ่ง ก็เหมือนกับเป็นหนูนั่นเอง นะ หนูนี่ก็จะเสนอวิธี ประเทศไทยหลุดออกจากกับดัก นะไอ้วิธีที่หลุดออกจากกับดักเนี่ย ที่นี่จะเรียกว่า เรียกว่ามาตรฐานใหม่แล้วกันมาตรฐานใหม่ที่ประเทศไทย ต้องใช้มาตรฐานใหม่เนี่ยจึงจะหลุดนั่นเอง โดยคนเสนอ ก็ไม่ต่างกันหนูนั่นเอง หนูตัวหนึ่ง มากัดบ่วง ให้ราชสีห์หลุดออกไปได้ นะเพราะฉะนั้นก็ มันเป็นการ มาแจ้งข่าวให้ตัวประเทศไทยได้รับรู้รับทราบว่า เราติดกับดักมาถึง90ปีตั้งแต่เปลี่ยนการปกครอง2475ทุกวันนี้ประเทศไทยยังเดินวน อยู่ในเขาวงกตออกไม่ได้ นั่นแหละที่เราเห็นอาการบ้านเมือง เป็นแบบนั้นแบบนี้ นะ ไม่เป็น เอกลักษณ์ไม่เป็นเอกเทศไม่เป็นตัวตนประเทศที่แท้จริง มันเปลี่ยน มาตรฐานของมันอยู่ตลอดเวลา แล้วแต่รัฐธรรมนูญจะเขียนแบบไหนแล้วแต่นักการเมือง จะสร้างเงื่อนไขอะไรขึ้นมาประเทศก็จะดิ้นวนกันอยู่เงี้ย ติดกับดัก นั่นเป็นเพราะไม่เคารพหลักวิชา ที่เป็นสัจธรรม10ข้อนั้นไม่เคารพมันก็เลยทำให้เราเดินวนอยู่อย่างนี้แหละ แล้วก็ในสุดก็ติดบ่วง เพราะนั้นก็ต้องมี ราชสีห์จะต้องยอมเปิดโอกาสให้หนูตัวหนึ่งกัดบ่วงเพื่อจะหลุดออก เมื่อหลุดออกแล้วคราวนี้ก็เป็นอิสระแล้ว นะ อันเนี้ย เป็นเรื่องที่ผมมายืนที่ตรงนี้ แล้วก็มา แจ้งว่า มี หนูตัวหนึ่ง มาประกาศช่วย พาออกจาก บ่วงที่ติดมาถึง90ปี หรือเรียกติดหล่มการเมืองมา90ปีแล้วยังไม่ออกไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็ สมควรที่จะเปิดโอกาสให้ ไอ้หนูตัวหนึ่งได้ นำเสนอนั่นเองนะก็ขอเชิญเขาเรียนรู้ว่า หนูตัวนี้เสนออะไรขอเชิญครับเรียนรู้ครับขอเชิญครับ